ครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับพี่หลวงจงมาจากจังหวัดตรังพี่น้องเออขึ้นเขาป่าป้าแล้วตอนนี้ลงกลางจังหวัดปัตตาลุงแล้วพี่น้องพอดีพี่หลวงจงเอ็นร้านอ่าช่องเขาฮิลล์ครับอ่านัวครับมีดอกซากุระพี่น้องเออจัดแต่งเหมือนอ่าประเทศญี่ปุ่นเลยครับเดี๋ยวพี่หลวงจงก้าวไปเล่ครับว่ามีอาหารได้มั่งครับแล้วก็บรรยากาศดีไหมครับตามมาเล่พี่หลวงครับพี่น้อง สั่งอาหารกับจิบกาแฟเล่น้ำตกพี่น้องเล่ภูเขากับบรรยากาศดีพี่น้องเออเดี๋ยวก้าวไปเล่นะกับพี่น้องก้าวไปเล่ในร้านว่าก็มีอาหารได้มั่งเดี๋ยวพี่หลวงจงไปสั่งแล้วก็จิ้มให้พี่น้องเล่นะกับโปรเจ็บจาก อ่ากินอาหารเสร็จแล้วพี่หลวงจงอีป้าพี่น้องไปเล่บรรยากาศรอบๆของร้านครับ ตามมาเล่ครับ มีภูเขามีน้ำตกมีน้ำกรองครับ พี่หลวงจงอีจังยำโกว่าเล่พี่น้องแล้วก็แกงส้มก้อยปลาดุกกับ แล้วก็ยำจ้องเกลือกับแล้วก็ข้าวผัดรวมมิตรกับพี่หลวงจงจังเจนี่ก่อนกับ อ่าข้าวผัดรวมมิตรมาแล้วกับปลาจ้องเกลือมาแล้วกับไอ้นี่ก็แบบกระเทียมกับแล้วก็ไอ้นี่แบบลุยต้วนพี่ยำโกว่ากับพี่น้อง นี่แกงส้มกับแกงส้มก้อยปลาดุกเดี๋ยวพี่หลวงจงลองจิ้มเล่นะครับว่ารสชาติมันปลื้มมั้งแล้วก็มีน้ำจุบกับน้ำจุบกระโดดรึกว่าไส้กุ้งกับ อ่ามาแล้วพี่น้องเอออเมริกาโน่กับ กาปีหลวงจงสั่งจากเกี้ยวหนุ่มสดสตรอเบอรี่มาสักแก้วกับพี่ อืม อาหารไม่ใช่มีแค่นี้นะกับก็ลุยมดก้องก็พี่น้องอีตั้งเมนูไรก็ได้กับมีกาแฟมีเครื่องดื่มทุกสิ่งทุกอย่างเลยครับลงเหล่ข้าวผัดรวมมิตรก่อนครับ อืม อืมอืม รสชาติได้เลยเดี๋ยวพี่หลวงจงลงยิ้มเล่ยำโกว่ากับพี่น้อง อืมอืม อืมอืมน้ำซุปครับ อืมอืม พี่หลวงจงลองจิ้มเลยแกงต้มไส้ปลาดุกกับ ลองจิ้มเลยที่กับ อืมอืม ยอดต่อโบ๊ะครับ อืมอืม อืม ลองเลยยำร่องเกลือนี่ครับ อืม ขอบคุณมากนะครับพี่น้องที่กดติดตามพี่หลวงจงนะครับ ขอบคุณมากที่ช่วยกดแชร์กดใจให้พี่หลวงนะครับ พี่น้องคนไหนที่ไม่กดติดตามที่พี่หลวงจงก็ควักติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับพี่น้องคนไหนนะครับป้านไปป้านมานะครับหรือว่าอยู่แถวจังหวัดปัตตานีนะครับอย่าลืมมาร้านก็มีอาหารบ้านอาหารอีสานมีเครื่องดื่มกับหลากหลายมากมายครับพี่น้องแล้วก็ นั่งกินไปปรางชมบรรยากาศไปปรางกับพี่น้องแต่ว่าป้าหลวกป้าล้านนะครับเราป้าไปอาบน้ำคลองได้เลยพี่น้องเออแล้วก็ป้าไปจมน้ำตกกับกลางบนกับรถไปกับพี่น้องร้านเป็นกันเองกับรอบรอบร้านพี่น้องเออจะมีดอกซากุระกับเหมือนประเทศญี่ปุ่นเลยครับ ร้านจองเข้าหิวยวบยวบพี่น้องเอ้ย